อ่ะโอเคนะครับ
ครับ
วันนี้ตลาดหุ้นหยุดแต่เราก็ยังคงมีเนื้อหาสาระนะครับที่จะมานำเสนอให้กับทางท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน
ครับ
กันอยู่เช่นเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะนำเอาเนื้อหาสาระจากงาน BattleStrategy นะครับซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งทางข่าวหุ้นธุรกิจร่วมกับ เอส ซี บี เอ็กซ์ ในการรังสรรค์งานนี้ขึ้นมา
ครับ
แน่นอนครับมีข้อมูลสาระดีๆจากงาน ซึ่งเดี๋ยวเราจะนำมาเผยแพร่กันต่อ
อืม
อันนี้ก็สำหรับท่านที่ไม่ได้ไปร่วมงานในวันนั้น
อาใช่
ก็จะได้มีโอกาสนะครับที่จะได้รับฟังวิทยากรคุณภาพ ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดขุนพล
อืม ครับ
ในแต่ละแวดวง
อาใช่
นะครับของประเทศไทย ซึ่งก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่งานในวันนั้นด้วยเเดี๋ยวช่วงแรกนี้นะฮะจะนำท่านไปรับฟังรับชมนะฮะดรเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศอธิบดีกรมสรรพสามิตครับในหัวข้อวิถี ESG
อือฮึ
สู่ความมั่งมีขององค์กรและความมั่งคั่งของประเทศนะ
อา
ก็เดี๋ยวไปรับฟังดรเอกนิติกันก่อนในช่วงแรก
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงถัดไปนะฮะก็จะมี session อื่นๆนะฮะอ่ะไปรับชมกันครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ทางผู้จัดที่เชิญผมมาเล่าเรื่องให้ฟังว่า วิถี อี เอส จี เนี่ย จะนำไปสู่ความมั่งคั่งขององค์กรและความมั่งคั่งของประเทศไทยยังไงนะครับนี่คือหัวข้อที่ผู้จัดมอบหมายให้ผมมาช่วยเล่าให้ฟังแต่จริงๆเมื่อกี้ก็ได้มีโอกาสฟังนะครับ ว่าธีมงานวันนี้เนี่ยที่บอกวิกฤตมาทุกทิศ โอกาสมาทุกทางเนี่ย มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับ อี เอส จี วันนี้หัวข้อที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง มาแลกเปลี่ยนให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านก็คือว่า โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมาก คือความท้าทายจริงๆก็เมื่อกี้ฟังเซสชันที่แล้วเนี่ย บอกความท้าทายมันมีเยอะ จริงๆนะวันนี้มันยังไม่ได้ถึงกับวิกฤตหรอกแต่มันก็มีโอกาสที่จะเป็นวิกฤต แต่ก็มันก็มีโอกาสในการหารายได้หรือเปลี่ยนธุรกิจเข้าไปสู่ในโลกยุคใหม่ได้ ผมอยากจะ เล่าให้ฟังเรื่องแรกก็คือว่าความท้าทายตอนนี้ที่ประเทศไทยและทั้งโลกเจอกันอยู่เนี่ย มันมีอะไรบ้างที่บอกความท้าทายแล้วมันจะอาจจะนำไปสู่วิกฤตเนี่ยที่มันอาจจะมาทุกทิศเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เรื่องที่สองก็อยากจะมาเล่าว่าแล้วทางออก โดยเฉพาะเรื่องที่หลายๆธุรกิจได้ทำกันอยู่เนี่ยเรื่อง อี เอส จี มันอาจจะเป็นทางออกของวิกฤตที่เราเจอกันทั้งโลกอยู่นะครับและสุดท้ายก็จะมาเล่าให้ฟังว่าภาคธุรกิจกับภาครัฐ ควรจะดำเนินการร่วมกันยังไงเพื่อให้ประเทศไทยมันอยู่รอดนะครับ เรื่องแรกก็คือว่าความท้าทายที่ ตอนนี้ประเทศไทยและทั้งโลกเจอในเรื่องของ ความเสี่ยงต่างๆผมคิดว่าเรื่องแรกเนี่ย พวกเราที่ได้มีโอกาสมานั่งฟังผมได้มาพูดในเรื่อง BattleStrategy เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยต้องไปพูดกับจอ แล้วก็ทุกคนก็ฟังกันทางออนไลน์วันนี้ทุกอย่างกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ หลายคนก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือว่า ถ้ามองในเชิงเศรษฐกิจภาพแมกโครเนี่ย ทุกประเทศ กำลังอยู่ในช่วงของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ และการที่เราเจอวิกฤตครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่วิกฤตเหมือนปี สี่สิบ ที่เจอเฉพาะไทยและในเอเชียไม่ใช่วิกฤตที่เจอเฉพาะอเมริกา ไม่ใช่วิกฤตที่เจอทั้งยุโรปแต่จีนยังดีอยู่แต่ครั้งนี้เจอพร้อมกันหมด ทั้งโลกคือวิกฤตด้านสาธารณสุข เพราะฉะนั้นการที่เราฟื้นตัวกันมาอยู่ตอนนี้เนี่ย เราฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ย ดูเศรษฐกิจไทยนะครับช่วงโควิดเนี่ยเราลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้ว ขึ้นมา สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสแรก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปลว่ามันยังขึ้นไม่พ้นน้ำเลยนะจากที่มันติดลบไปหก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ทุกประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยก็ อยู่ในช่วงของการฟื้นตัวแล้วช่วงโควิดเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เจอความท้าทายว่าเศรษฐกิจมันจะฟื้นกลับมาเข้มแข็งยังไง การที่เราถูกล็อกดาวน์ ทรัพยากรถูกปิดหยุดทำงานล็อกดาวน์อยู่บ้านมันทำให้ทรัพยากรจำกัดแล้ววันที่ฟื้นตัวมาพร้อมกันเนี่ยทรัพยากรมันไม่พอการผลิต มันทำให้ เกิดปัญหาที่เรียกว่าเงินเฟ้อคือราคามันสูงขึ้น นี่คือสิ่งที่โลกเราเจออยู่ปัจจุบัน ตัวอย่างกรณีชิปต่างๆเนี่ย ที่ส่งไปใส่ในมือถือในใส่ในรถยนต์ใส่ในเครื่อง เอ ไอ ทั้งหลายมันก็ขาดแคลน ถึงมีการแย่งทรัพยากรเหล่านี้กันมันถึงเกิดปัญหาที่สองที่เราเจอคือเรื่อง inflation เพราะฉะนั้นมันเจอทั้งในเรื่องเศรษฐกิจฟื้นตัว ยังไม่เต็มที่เจอในเรื่องการแย่งทรัพยากรทำให้เกิดเงินเฟ้อนโยบายการเงิน ทุกประเทศเนี่ย ช่วงโควิดก็ลดกันเต็มที่ช่วงนี้เนี่ยก็ขึ้นกันเต็มที่ เพื่อหยุดเงินเฟ้อเราเห็นในอเมริกาในยุโรปเงินเฟ้อยังสูงอยู่ ในไทยเริ่มลงแล้ว นโยบายการเงินก็จะเกิดความแตกต่างกันระหว่าง ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปฝั่งเมืองไทยเมืองไทยเราเห็นเงินเฟ้อเมื่อวานตัวเลขเพิ่งออกมาก็ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแตกต่างของนโยบายการเงิน ตลาดเงินมันถึงผันผวนไงตลาดทุนมันถึงผันผวนไงเพราะว่ามันเกิดความแตกต่างของเชิงนโยบาย บาทที่เคยอยู่สามสิบสามหลุดไปสามสิบห้าในเวลาอันรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่ผันผวนแล้วก็กลับมาสวิงมาสามสิบสี่อย่างรวดเร็วนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนปัญหาของการเมืองที่เราเห็น นี่คือความเสี่ยงและนโยบายการคลังทุกคนก็อัดฉีดช่วยกันเรื่องโควิดขาดดุลการคลังหนี้สาธารณะสูงขึ้นไปหมด ทุกคนวันนี้เริ่มมาคิดว่าเราจะหารายได้ยังไง นี่คือโจทย์ของความท้าทายในเชิงเศรษฐกิจนะครับ แต่เราไม่ได้เจอที่บอกวิกฤตมาทุกทิศเนี่ย จริงๆอันนี้คือแค่ ปัญหาความท้าทายทางเศรษฐกิจยังไม่ถึงวิกฤต แต่ความท้าทายในสังคมอีกล่ะ ปัญหาความท้าทายในสังคม สังคมผู้สูงอายุ เชื่อไหมครับว่าอีก สองสาม ปีประเทศไทย คนไทยเนี่ยที่จะอายุเกิน หกสิบ ผมไม่เรียกว่าคนแก่นะครับ เพราะจริงๆยังแข็งแรงกันอยู่ หกสิบ อายุเกิน หกสิบ เนี่ย จะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย แปลว่าเดินไปท้องถนนหนึ่งในห้าเขาจะอายุเกิน หกสิบ แต่อาจจะดูไม่ได้แก่นะครับ แต่ผลทางเศรษฐกิจและสังคมมี เพราะอะไร เพราะรายได้เขาลดลง อายุเกษียณไง หกสิบ รายได้ลดลง คนไทยกำลังแรงงาน สามสิบเก้า ล้านคนเนี่ย มีคนที่มีประกันสังคมอยู่ สิบ กว่าล้าน ข้าราชการอีก สองสาม ล้านคน ที่เหลือไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรายได้จะหาย กำลังซื้อจะหาย ฐานภาษีจะหาย อันนี้ไม่ใช่เกิดแค่ที่เมืองไทยนะครับ เหตุการณ์ที่ยุโรปท่านเห็นข่าวอยู่แล้วเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา จะขายขยายอายุ ต้องการสวัสดิการเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น คนที่ไม่มีสวัสดิการเขาเรียกร้อง มันเกิดเป็นวิกฤตทางสังคม เราเห็นภาพอยู่แล้วในวิกฤตในยุโรป ท่านคงเห็นอยู่แล้ว ผมหมายถึงประเทศไหน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ถ้าเรายังปล่อยไปมันอาจจะเกิดกับประเทศไทยนะครับ เพราะคนไทยอัตราการแก่เนี่ยสูงเร็วมาก แล้วรายได้ก็จะลดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิกฤตทางสังคม ค่าใช้จ่ายสุขภาพที่ภาครัฐต้องดูแล นี่ข่าวที่แล้วใช้จ่ายเรื่องโควิด นี่ต้องดูแลผู้สูงอายุอายุเนี่ยปีละหลายแสนล้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาครัฐทรัพยากรก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ยังไม่นับถึงความเหลื่อมล้ำ โอกาสดิจิทัลเนี่ยที่เรามีดิจิทัลกันมากมายเนี่ย เดี๋ยวนี้ผมไปสอนหนังสือผมให้ เอ ไอ ทำสไลด์ให้ เอ ไอ เข้ามาทำแทนคนมาก ChatGPT เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ วันนี้ไปเร็วมาก ผมให้ ChatGPT ทำสไลด์ในการสอนให้เลย แล้วคนไทยอีกเท่าไหร่ ที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง เอ ไอ ยังไม่เข้าใจเรื่องดิจิทัล เพราะฉะนั้นใครที่รู้เรื่องดิจิทัลอาจจะคนในห้องนี้ แต่คนอีกมากมายหลายสิบล้านคนยังไม่รู้เรื่อง โอกาสเหล่านี้เนี่ยมันยิ่งทำให้เป็นโอกาสของบางกลุ่มที่จะรวยขึ้น และจะอีกคนส่วนใหญ่ที่จะจนลง คือไม่มีโอกาส มันก็เลยกลายเป็นซ้ำเติมโอกาสมีในเรื่องดิจิทัลเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป ซ้ำเติมนะครับ ความท้าทายต่อมาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรากำลังพูดถึงกันเรื่องเนี่ยลดคาร์บอน Net Zero Carbon Neutrality ทั้งโลกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง เชื่อไหมครับว่ารายงานล่าสุดของ Global Climate risk คือประเทศที่จะมีโอกาสได้รับผลกระทบที่รุนแรงที่สุด ทั้งโลกเนี่ย ประเทศไทยติด top สิบ น่าภูมิใจมากเลยครับ คืออันดับ เก้า แปลว่าถ้าเกิดวิกฤต climate change เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นประเทศไทยจะได้รับผลกระทบรุนแรงมาก เราไม่ต้องคิดถึงไกลช่วงน้ำท่วมครับ น้ำท่วมเมื่อไม่ถึงสิบเมื่อสิบปีที่ผ่านมากระทบเกษตร อุตสาหกรรมบริการ เชื่อไหมครับ ปีนี้เนี่ยร้อนไหมครับ ปีนี้เนี่ยผมติดตามน้ำในแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยเริ่มลดลงมากนะครับ ภัยแล้งที่กำลังจะมาในปีสองปี เรายังพอจำภาพน้ำท่วมได้ว่ากระทบอะไร แต่ภัยแล้งเนี่ยกระทบอุตสาหกรรมนะครับ กระทบบริการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรก็ยิ่งกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของสภาพการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม น้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยมันจะเกิดถี่ขึ้น แล้วประเทศต่างๆเนี่ยถือเป็นความท้าทายอันต่อมาก็คือความท้าทายในเรื่องกติกาโลก ทุกคนถึงบอกว่าเป็นพันธกรณีทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศว่าทุกคนจะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ประเทศไทยไปประกาศนะครับท่านนายกไปประกาศ เมื่อปี สอง ปีที่แล้ว คอป ยี่สิบหก แล้วก็ คอป ยี่สิบเจ็ด ประกาศเลยบอกว่าประเทศไทยเราจะเข้าร่วม จะทำให้การปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เป็นกลางในปี สองพันห้าสิบ และจะทำให้ก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์เรียกว่า Net Zero ใน สองพันหกสิบห้า แล้วพวกเราทำอะไรกันอยู่ action ต่างๆ ยังไม่ได้มีเกิดขึ้นนะครับ กติกาต่างประเทศตอนนี้เริ่มใช้นะครับ ยุโรปเดี๋ยวคงได้มาฟัง session ต่อไปทางธุรกิจที่ส่งออกเยอะ ยุโรปจะเอามาใช้แล้วนะครับ Carbon Border Adjustment Mechanism ใครส่งสินค้าไปยุโรป เดือนตุลาคมนี้ต้องรายงานการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และอีกไม่กี่ปี ใครปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกินกำหนดต้องเสียภาษีที่ border อเมริกากำลังทำสิ่งที่เรียกว่า Clean Competition Act เหมือนกันครับ ใครส่งออกไปอเมริกา เดี๋ยววันนี้เราก็คงจะได้ฟังธุรกิจว่าภาพมันเปลี่ยนไปจริง อันนี้ก็คือความท้าทายเชิงกฎกติกาต่างๆ ประเทศไทยพร้อมหรือยัง ในการจะส่งออกเราส่งออกเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยการส่งออกเราทั้งสินค้าและบริการเนี่ยเราคิดเป็นสัดส่วนกับ จี ดี พี ประเทศไทยคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่งออกสินค้าประมาณ ห้าสิบ ครึ่งหนึ่ง อีก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ คือส่งออกบริการคือการท่องเที่ยว นี่คือสิ่งที่จะกระทบเศรษฐกิจไทยนะครับ คราวนี้เนี่ย นี่คือความท้าทาย ห้า อย่างที่ผมบอก หนึ่ง ความท้าทายเศรษฐกิจฟื้นตัว ท่ามกลางปัญหา inflation ความผันผวนของตลาดเงินตลาดทุน สอง การเปลี่ยนแปลงทางสังคม สิ่งที่เกิดขึ้นสังคมผู้สูงอายุ ปัญหาความเหลื่อมเหลื่อมล้ำที่อาจจะนำไปสู่วิกฤตสังคม ตัวอย่างในประเทศในยุโรปที่เราเพิ่งเห็นกัน การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีดิจิทัลที่เร็วมาก ChatGPT เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมก็ต้องมีในมือถือก่อนมาผมยังดูเลยว่าผมจะไปบรรยายเรื่อง ESG มันเขียนว่ายังไง ซึ่งเชื่อไหมครับว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใกล้เคียงกับที่ผมจะพูด แล้วคนไทยเข้าถึงเทคโนโลยีเหล่านี้เท่าไหร่ ก็ยิ่งซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ น้ำท่วมภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นกระทบ sector ต่างๆมากมาย การท่องเที่ยวก็อาจจะกระทบ วันนี้ส่งออกเราติดลบนะครับ เพราะหลายประเทศเขาเริ่มมองว่าอาจจะมีโอกาส recession เราติดลบส่งออกสินค้ามาหลายเดือน แต่ส่งออกบริการการท่องเที่ยวเนี่ยโต แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เราเห็นเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมมาโรงแรมรถติดข้างหน้า เพราะว่ามีงานแต่งงานของชาวอินเดีย ที่เกิดขึ้น นี่คือประเทศไทยยังโชคดีที่ส่งออกสินค้าบริการไม่ติดลบ เพราะส่งออกสินค้าติดลบแล้ว แต่บริการเข้ามาช่วย นี่คือส่วนหนึ่งที่ ดินฟ้าอากาศประเทศไทยเรามีอยู่เราโชคดีมากที่เรามีทุกอย่างที่บริบทตรงนี้จะมากติกความท้าทายอันต่อมาคือกติการะหว่างประเทศเราเตรียมพร้อมหรือยัง เพราะในที่สุดเขาอาจจะเอาตรงนี้มาเป็นการกีดกันทางการค้าได้ อ้างเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จริงอะเราก็ทำจริงเราเคยเจอปัญหา ประมง ที่ไม่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน ส่งออกไม่ได้เลยนะครับส่งออกสินค้าเกษตรติดลบเลย นี่คือสิ่งที่เราเคยเจอมาหมดแล้วแต่มันจะยิ่งหนักขึ้น ทางออกครับ วิกฤตอาจจะมาทุกทิศ แต่ตอนนี้อย่างที่เหมือน session ที่แล้วผมก็ยังไม่คิดว่าเจอวิกฤตนะครับแต่มันก็มีความเสี่ยงหลายอัน แต่โอกาสมันก็มี โอกาสมาทุกทางในเชิงธุรกิจ เดี๋ยว session ต่อไปผมว่าก็น่าสนใจที่มาฟังและผมเชื่อเลยว่า ทุกบริษัทที่ เติบโตตอนนี้ ก็คือคว้าโอกาสได้ดี จากบริบทที่ผมพูดถึง โอกาสทางออกเนี่ย ในสมัยก่อนที่บอกว่า เศรษฐกิจไม่ดี ตอนนี้ก็อย่าไปเพิ่งไปคำนึงถึงเลยสิ่งแวดล้อมอย่าเพิ่งไปรักโลกเลยอย่าเพิ่งไปคำนึงเลยชุมชนพนักงานสิทธิ มนุษยชนขอตัวเองรอดก่อนคือสมัยก่อนมันมองแยกส่วนพอเศรษฐกิจดี ค่อยทำ ซี เอส อาร์ ค่อยช่วยชุมชน ค่อยช่วยโลกร้อน นั่นคืออดีต แต่ปัจจุบันครับ แนวความคิด อี เอส จี เนี่ย environment คือสิ่งแวดล้อม social คือสังคม G คือ governance ธรรมาภิบาล มันมองแยกส่วนไม่ได้แล้วมันเชื่อมโยงกันหมด ถ้าเราไม่ทำไปด้วยกันเนี่ย เราจะไม่ได้สามารถคว้าโอกาส สมัยก่อนบอกเศรษฐกิจไม่ดี อย่าเพิ่งไปช่วยคนเลย อย่าเพิ่งไปช่วยสิ่งแวดล้อมเลย แต่วันนี้นะครับ คิดแบบนั้นไม่ได้ เราต้องเอาทั้งสังคม สิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลมาเข้าในสู่ธุรกิจเรา ผมพูดถึงเรื่องแนวคิดแนวคิด อี เอส จี นะครับ ผมยกตัวอย่างทีละอันเลย environment สิ่งแวดล้อม แม้ธุรกิจเราไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม แต่ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเอาสิ่งแวดล้อมมาใช้เนี่ยทำธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม คว้าโอกาสอะไร หนึ่ง โอกาสในการส่งออก เพราะเดี๋ยวนี้ต่างประเทศเนี่ยกฎกติกาที่ผมพูดถึง ทุกประเทศดูว่าคุณปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ และถ้าเราทำวันนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าไปอยู่ในเรียกว่า supply chain คือการผลิตของเขา เพราะเดี๋ยวนี้จะมีการ track นะครับว่าคุยปล่อยคุณคุณปล่อยสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่ ยิ่งปล่อยคาร์บอนมากถูกเก็บภาษีที่พรมแดน เรียกว่า Carbon Border Adjustment Mechanism นี่คือตัวอย่างที่ยุโรปจะเอามาใช้ปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าธุรกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม มันจะมีโอกาสเข้าไปอยู่ใน global supply chain เพราะเขาสามารถจะ track ได้ นี่เป็นโอกาสมหามโหฬาร ตัวอย่างธุรกิจภาคต่อไปเนี่ยผมว่าคงมาเล่าเรื่องนี้ได้เยอะ ต้นทุนล่ะ สิ่งแวดล้อม การประหยัดพลังงาน การประหยัด การคำนึงถึงต้นทุนการผลิตประสิทธิภาพการผลิตทั้งหลาย มันจะช่วยลดต้นทุนบริษัท หรือแม้แต่ต้นทุนการเงิน เดี๋ยวนี้มีทั้ง Green Finance Green Bond มาตรฐานที่แบงก์ชาติเพิ่งออกมา Thailand Taxonomy แยกประเภทกิจกรรมสีเขียวสีเหลืองสีแดง ซึ่งอีกหน่อยสามารถสถาบันการเงินต่างๆ เอาไปใช้ลดต้นทุนได้ เพื่อส่งเสริม Carbon Neutrality นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ต้นทุนการเงินก็จะถูกลง เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมเก็บไว้ทีหลังไม่ใช่แล้ว วันนี้คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมต้องเข้ามาอยู่ในธุรกิจอย่างเดียว สังคมล่ะครับ ลดต้นทุน สังคมการทำประมงผิดกฎหมาย ไอ ยู ยู ที่เราเคยละเลยในอดีต เราเห็นตัวอย่างอย่างชัดเจน ไม่มีใครค้ารับปลาจากประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือถ้าเราทำเดี๋ยวนี้ต้องมีระบบ tracking นะครับ ระบบ tracking ที่กรมประมงติดเนี่ยเพื่อ track ว่าคุณจับปลาที่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า ปลาฤดูวางไข่หรือเปล่า แรงงานเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น การการคว้าโอกาส ถ้าท่านไปต่างประเทศ ท่านจะเห็นคำว่า fair trade คือสิ่งที่คำนึงถึงสังคม สิ่งแวดล้อม คือการที่ค้าขายโดยไม่เอาเปรียบกันคือ fair trade จะได้ราคาเป็นพิเศษ ผมไปที่ต่างประเทศมาคือไปที่ราคาพลาสติกที่เป็นไบโอพลาสติกเนี่ย แพงกว่าอันอื่นแต่กลับขายดี ตอนนี้ผลิตไม่พอด้วยซ้ำ ทางถ้าเขายอมประชาชนรุ่นใหม่เนี่ยคิดถึงสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยครับ เรามีการพูดถึงเราทราบอยู่แล้วการกำกับดูแลการบริหารความเสี่ยงการตรวจสอบได้เดี๋ยวนี้เนี่ยตลาดหลักทรัพย์ไทย ก็ให้เปิดเผยเรื่องความยั่งยืนตัว อี เอส จี เป็น ธรรมชาติไม่ใช่มาทำทีหลังและเมื่อไหร่ที่เขาค้นพบว่าคุณไม่เป็นไปตามธรรมาภิบาลราคาหุ้นจะดิ่งหนักเลย อันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจนะครับแม้รัฐบาลรัฐบาลประเทศหนึ่งในยุโรปที่เป็นหมู่เกาะเนี่ย นายกรัฐมนตรี เสนอลดภาษี ประชาชนไม่เห็นด้วยวันนี้ก็ต้องออกไป นี่คือสิ่งที่เขาบอกว่าก็ช่วงโควิดเขาใช้เงินเยอะ จะมาลดภาษีทำไม กลายเป็นลดภาษีแล้ว ค่าเงินอ่อนลงหนักเลย นั่นคือสิ่งที่ ธรรมาภิบาลที่มันเกิดขึ้น คราวนี้จะทำอย่างไรสุดท้ายแล้วครับ หนึ่งจะต้องเอา อี เอส จี เข้ามา ส่วนหนึ่งในการทำธุรกิจ เมื่อกี้ผมพูดถึงธุรกิจ เราจะเอามองสิ่งแวดล้อมสังคมไปไว้ทีหลังไม่ได้การเอา อี เอส จี มาไว้ส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การทำธุรกิจเนี่ย เช่นคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเลยคำนึงถึงสังคมเลยการเปิดเผยโปร่งใสทำเลยแล้วมันจะทำให้ tracking การเปิดเผยยิ่งจะคว้าโอกาสกองทุนหุ้นยั่งยืนยิ่งอยากจะมาซื้อเพราะคุณโปร่งใส ต้นทุนคุณจะถูกลง บริษัทคุณจะน่าสนใจมากขึ้นนั่นคือภาคธุรกิจ สิ่งที่ผมอยากจะย้ำเน้นเป็นเรื่องสุดท้ายภาครัฐเองซึ่งผมมาจากภาครัฐ เราภาครัฐเองเนี่ย ผมตอนนี้อยู่ที่กรมสรรพสามิต ผมมาอยู่กรมสรรพสามิตผมถึงตั้งเป้าเลยบอกว่ากรมสรรพสามิตเราเก็บรายได้ประมาณ ห้าถึงหก แสนล้านต่อปี สมัยก่อนเราเป็นกรมจัดเก็บรายได้ที่สำคัญก็ยังสำคัญอยู่อันดับสองอันดับหนึ่งคือกรมสรรพากร ของเราประมาณ ห้าถึงหก แสนล้านแต่วันนี้ผมตั้งคำถามว่าถ้าไม่มีกรมสรรพสามิตได้ไหม คำตอบคือ ไม่มีถ้าเราเก็บรายได้อย่างเดียวไม่มีคนอื่นก็เก็บแทนเพราะอีกหน่อยน้ำมันคนเราเก็บจากภาษีน้ำมันตอนนี้ก็ถูกลดภาษีน้ำมันหายไปแสนกว่าล้าน ในเรื่องของ เหล้าบุหรี่ อีกหน่อยคนก็กินใช้น้อยลง ในเรื่องรถยนต์คนก็ไปรถ อี วี มากขึ้น เราอาจจะเก็บภาษีไม่ได้เลยผมถึงเอาเรื่อง อี เอส จี มาเป็นกลยุทธ์ของกรมสรรพสามิตเราถึงประกาศเป็นหน่วยราชการแรกประกาศเป็นกรม อี เอส จี และตั้งเป้าหมายของกลยุทธ์ของกรมสรรพสามิตใหม่ว่าเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องหารายได้อย่างเดียวเปลี่ยนกลยุทธ์เลย กลยุทธ์กรมสรรพสามิตปัจจุบันคือขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิต มุ่งเน้น อี เอส จี สร้างมาตรฐานสากลเดินหน้าประเทศไทยสู่ความยั่งยืน อันแรกคืออะไรขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิตแม้เราเก็บรายได้ไม่ได้มากขึ้น แต่เราช่วยให้เศรษฐกิจไทยยั่งยืนขึ้น ภาษี อี วี อะครับลด อี วี ประเทศไทยตอนนี้เราลดภาษีเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ฐานการผลิตย้ายมาเมืองไทย เพราะอีกไม่กี่ปีรถทุกค่ายประกาศเป็น อี วี หมด ยังไงเราก็เสียการโอกาสขีดความสามารถในการแข่งขัน พอเราลดภาษีวันนี้ อี วี เมืองไทยที่บูมวันนี้ เติบโตเร็วที่สุดในอาเซียน ก็เพราะส่วนหนึ่งมาจากนโยบายภาษีสรรพสามิตเห็นไหมครับ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาษีสรรพสามิต เราถึงมีกลยุทธ์เอา อี เอส จี มาใช้เป็นกลยุทธ์ของกรมเลย เราแยกออกเป็นเรื่องมีกลยุทธ์ที่เรียกว่า East Excise E ตัวที่หนึ่งคือ อี เอส จี Product คือ ต่อไปไม่ต้องรอรัฐบาลมาเลยว่ารัฐบาลจะ มาสั่งเราทำอะไร เพราะเราจะประกาศชัดเจนมาถึงพร้อมเสนอเลยว่ากรมสรรพสามิตอะไรที่ส่งเสริมสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาล เราลดภาษี อะไรที่ทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายสังคมธรรมาภิบาล เราเก็บภาษีเพิ่ม ที่ทำไปแล้วคือรถยนต์ อี วี ลดภาษีเลย อี วี ถึงบูมขึ้นในประเทศไทย สิ่งที่กำลังทำคือไบโอพลาสติก ทุกวันนี้พลาสติกที่เรากินกันอยู่เนี่ย ทำมาจากน้ำมันผลิตภัณฑ์น้ำมันมากลั่นเป็นนาฟตาแล้วไปผลิตออกมาเป็นพลาสติก ว่าเชื่อไหมครับว่าเอทานอลที่มาจากอ้อยกับน้ำตาลเอทานอลเนี่ย มันสามารถมาแปลงเป็นเอทิลีน และเอาไปใส่ออกมาเป็นไบโอพลาสติกเลย เราก็จะลดภาษีให้ แล้วก็จะ ส่งเสริมให้เกิดขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตเรื่อง green plastic และมันจะส่งต่อไปถึงชุมชน ถึงเกษตรกร อ้อยมันสำปะหลังด้วย นั่นคือเรื่อง E กลยุทธ์ E A คือ Agile Way of Work A คือตัวที่สองเรามีกลยุทธ์ชื่อ East Excise Agile Way of Work คือทำให้คนในสรรพสามิตเนี่ยเขาเรียนรู้เอา Design Thinking มาใช้ออกแบบนวัตกรรม สนใจชุมชนมากขึ้นเชื่อไหมครับว่าบุหรี่เถื่อนที่เราไปเก็บมาได้เนี่ยเราตัด มีนวัตกรรมที่จะตัดก็คือเอาก้นกรองแยกออกจากใบยา แล้วเอาใบยาเนี่ย ทำเป็น zero waste แล้วเอาใบยาไปมอบให้กับสมุนไพรให้ชุมชนเป็นยาฆ่าแมลง ไม่เหลือ เศษขยะเลย นี่คือคนสรรพสามิตคิดขึ้นมาเอง นี่คือเรื่อง Agile Way of Work นะครับ เรื่อง Standard คือมาตรฐานสากล Carbon Tax ที่จะมาใช้เนี่ย มาตรฐานคืออะไร เรา ถ้าเราไม่เก็บที่ประเทศไทย เราก็ไปถูกเก็บที่ยุโรปไปถูกเก็บอเมริกาไม่ได้ตังค์เลย แถมธุรกิจก็เสียขีดความสามารถการแข่งขัน สุดท้ายครับ คือเรื่อง E ตัวเล็กคือเราพยายามเอาเรื่อง user experience ให้ผู้เสียภาษีมาร่วมออกแบบนโยบายกับเราอย่างเรื่องไบโอพลาสติกเนี่ยเราร่วมทำกับ กลุ่มธุรกิจ ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพลาสติกในประเทศไทย แล้วก็ทำร่วมร่วมกับเกษตรกรผู้ผลิตมันกับอ้อยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ผมทิ้งท้ายครับ วิกฤตมาทุกทิศโอกาสมาทุกทางเนี่ยสุดท้ายเรื่อง ESG ซึ่งเป็นโจทย์ที่สำคัญมาก ผมว่า ESG ในอดีตมันคือทางเลือก ธุรกิจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่วันนี้มันไม่ใช่แค่ทางเลือกมันคือทางรอด และภาครัฐต้องทำร่วมกับภาคเอกชนขอบคุณครับ